ให้เป็นการล้างห้องน้ำที่โคตรสบาย ไม่ต้องใช้แรงสักแอะ แต่ว่าห้องน้ำสะอาดมากสภาพห้องน้ำที่ไม่ได้ล้างมาประมาณ
นี่คือ
2 อาทิตย์แล้วค่ะ ว่าเก็บเอาไว้ล้างกับแปรงไฟฟ้าอันนี้เลยนี่เลยค่ะทุกคนแปรงขัดห้องน้ำของโฮมมี่อยากได้มานานมากแล้วเขามีหัวแปรงมาให้4แบบเลือกใช้ได้ตามสะดวกเลยและที่เห็นอย่าเพิ่งตกใจนะคะเพิ่งไปลองลิปมาของมันต้องมีอะเนาะโอเคตัวหัวแปรงเขาปรับงอได้ ตัวด้ามก็ยืดได้แบบนี้ด้วยเวลาขัดแล้วจะได้ไม่ต้องก้มเริ่มปฏิบัติการล้างห้องน้ำค่ะน้ำยาก่อนเลยตรงซอกเจงจะใช้เป็นแปรงหัวแหลมแบบนี้นะคะ เข้าซอกได้ดีมาก รู้สึกว่าตัวแปรงแข็งดีนะคะ เวลาขัดออกง่ายมากเครื่องเนี่ยสามารถปรับระดับความแรงได้3ระดับเลยคราบอันไหนมาแน่นๆก็จัดไปเลยค่ะเบอร์3คือเอาตรงๆนะทุกคนขัดสบายมากคือถ้าให้ขัดห้องน้ำอีกสัก10ห้องก็ยังไหวอ่ะอันนี้ก็เปลี่ยนหัวแปรงเดี๋ยวจะมาขัดพื้นกันต่อค่ะแปรงจะเป็นแบบชาร์จแบตนะคะ ชาร์จทีใช้ได้หลายครั้งเลยอยากให้ทุกคนดูความสบายบ้านยุคใหม่อย่างเราไม่ต้องมาขัดห้องน้ำให้เมื่อยมืออีกแล้วค่ะแปรงตัวนี้คือจบขัดได้ทั้งผนังแล้วก็พื้นเลยนี่ก็คือผนังห้องน้ำที่แทบไม่ได้ขัดเลยค่ะ บางทีก็ขัดแต่ว่ามันขัดไม่ออกก็เลยไม่ขัดเลยโอเค เป็นยังไงทุกคนชัดเจนเนาะยืนขัดไปเลยค่ะชิวๆแขนเดียวก็ได้จริงเวลาขัดมันก็ใช้เวลาไม่นานนะมันนานตรงที่ต้องมาถ่ายคลิปเนี่ยแหละล้อเล่นก็อยากถ่ายให้ทุกคนดูนะสามารถเอาไปขัดได้ทุกอย่างทุกคนดูอ่างล้างหน้าฉันก็ไปขัดผนังนี่ก็ขัดทั้ง4ด้านเลยค่ะมือมากๆรู้สึกสะใจมากๆเวลาที่คราบมันออกตรงในซอกก็ไม่ต้องไปก้มขัดแล้วค่ะก็เป็น item ของใช้ในบ้านที่ซื้อมาแล้วไม่ผิดหวังเลยมีตัวแขวนแบบนี้มาให้ด้วยนะคะจัดไปแขวนในห้องน้ำจะได้เอาออกมาใช้ง่ายๆเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนล้างห้องน้ำแบบไม่ต้องใช้แรงเลยสักแอะแต่ว่าห้องน้ำสะอาดเหมือนใหม่มากตั้งแต่พื้นยันผนังรู้สึกอยากล้างห้องน้ำขึ้นมาทุกวันเลยค่ะพูดมาขนาดนี้แล้วนะคะ ถ้าใครสนใจอยากได้แปรงขัดห้องน้ำแบบนี้เดี๋ยวแจงจะทิ้งพิกัดไว้ที่ตะกร้าเหลืองให้นะคะ จิ้มได้เลยค่ะทุกคนบ๊ายบาย